สวัสดีครับ เลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับเป็นเลขดับหลักหน่วยบนนะครับเป็นสูตรที่แปดนะครับผม แนวทางย้อนหลังสิบเอ็ดงวดนะครับผมจะทำให้ดูนะครับผมสูตรนะครับในการคำนวณใช้หลักร้อยและหลักร้อยหลักร้อยหลักร้อยนะครับผมบวกกันนะหนึ่งตุลานะครับศูนย์ ศูนย์เป็นศูนย์ ได้ศูนย์เป็นเลขดับออกแปด เก้า สามหลักหน่วยเป็นเลขสามเลขดับเป็นเลขศูนย์นะครับศูนย์ดับศูนย์ไม่มานะครับสิบหกตุลานะครับแปด แปด สิบหกได้หกเป็นเลขดับออกศูนย์ ห้า หนึ่งหลักหน่วยเป็นเลขหนึ่งเลขดับเป็นเลขหก หกดับหกไม่มานะครับผมวันที่หนึ่งพฤศจิกายนศูนย์ ศูนย์เป็นศูนย์ได้ศูนย์เป็นเลขดับออกสี่ ศูนย์ สี่หลักหน่วยเป็นเลขสี่เลขดับเป็นเลขศูนย์ ศูนย์ดับศูนย์ไม่มานะครับ วันที่สิบหกนะครับผมสิบหก พฤศจิกายนสี่ สี่เป็นแปดได้แปดเป็นเลขดับหก หก หนึ่งหลักหน่วยเป็นเลขหนึ่งเลขดับเป็นเลขแปด แปดดับแปดไม่มานะครับหนึ่งธันวานะครับหก หก สิบสองได้สองเป็นเลขดับออกเก้า เก้า สี่หลักหน่วยเป็นเลขสี่เลขดับเป็นเลขสอง สองดับสองไม่มานะครับผม วันที่สิบหกธันวานะครับเก้า เก้า สิบแปด ได้แปดเป็นเลขดับออกสาม ศูนย์ สามหลักหน่วยเป็นเลขสามเลขดับเป็นเลขแปด แปดดับแปดไม่มานะครับสามสิบธันวานะครับผมสาม สามเป็นหกได้หกเป็นเลขดับออกหก สอง แปดหลักหน่วยเป็นเลขแปดเลขดับเป็นเลขหก หกดับหกไม่มานะครับผมวันที่สิบเจ็ดมกราคมหกสี่ หก หก สิบสองได้สองเป็นเลขดับนะครับออกสาม เก้า ห้าหลักหน่วยเป็นเลขห้าเลขดับเป็นเลขสอง สองดับสองไม่มานะครับผม วันที่สิบหกตุอ่าสิบหกกุมภาเอ้ยวันที่หนึ่งกุมภานะครับผมหนึ่งกุมภาสาม สามเป็นหกได้หกเป็นเลขดับออกสาม ศูนย์ เจ็ดหลักหน่วยเป็นเลขเจ็ดเลขดับเป็นเลขหก หกดับหกไม่มานะครับผมวันที่สิบหกกุมภานะครับผมสาม สามเป็นหกได้หกเป็นเลขดับออกหก ศูนย์ สามหลักหน่วยเป็นเลขสามเลขดับเป็นเลขหก หกดับหกไม่มานะครับผมวันที่หนึ่งมีนาหก หก สิบสองได้สองเป็นเลขดับออกห้า สาม แปดหลักหน่วยเป็นเลขแปดเลขดับเป็นเลขสอง สองดับสองไม่มานะครับแล้วก็วันที่สิบหกมีนาห้า ห้าเป็นสิบได้ศูนย์เป็นเลขดับนะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ